ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับก่อที่ซอยชัยพฤกษ์สองครับหนองหินนะครับ ซอยหนองหินนะครับอันนี้ ก็วิ่งเส้นชัยพฤกษ์สองนะครับพัทยานะครับ แล้วก็อยู่ตรงซอยหนองหินนะครับวันนี้เข้ามาก็จะเจอครับวิ่งเข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ ก็จะเห็นหน้างานนะครับอยู่ติดกับถนนนะครับหลักนะครับ ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับของวันที่สี่นะครับเดือนสิบหกแปดนะครับ งานก่อรั้ว เสริมต่อจากของเก่านะครับ ครับตัวนี้ก็ความยาวร้อยกว่าเมตรนะครับตัวนี้ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับทางเข้าเราก็จะมีเสาคู่หน้าอีกสองต้นนะครับ ครับกำแพงเราจะสูงอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ และจะลดสเต็ปมา จะมีอยู่หนึ่งช่วงนะครับที่จะลดสเต็ปเหลือแค่แปดสิบเซนนะครับก็จะติดเป็นเหล็ก รั้วเหล็กดัดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแผงทึบนะครับสูงที่เมตรแปดสิบนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรงครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ จนฝากงานจะเสร็จนะครับ ก็เป็นงานรั้ว สวยๆอีกหนึ่งรั้วนะครับ ที่เป็นหินธรรมชาตินะครับ เผื่อท่านใดที่จะมาดูหน้างานจริงก็ อยู่ในซอยชัยพฤกษ์สองนะครับ แถบสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยานะครับ ก็จะเลี้ยวเข้าซอยหนองหินนะครับ อยู่ติดกับเส้นหลักซอยหนองหินเลยนะครับตัวนี้นะครับ